ไงให้มันอร่อยบ้าง คือเอาง่ายๆคือตามตามทางตามตามทางเชีย
I'm here when you need a friend. I'm here when you need a hand. I'm here when you need a smile. I'm here when nobody cares. I'm here when you need a friend.
ไปซื้อมาม่าทำ A S M R กัน อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้สาธุกดไลค์เดี๋ยวโอเค นี่saya beli dah, sudah dah. ผักแล้วก็มาม่าหมดไปเท่าไหร่ ไม่ถึงห้าสิบมาม่าห่อละสิบห้าสองห่อก็ประมาณ สามสิบแล้วก็ผักผักต่างๆนานาอะไรแบบนี้ไม่ต้องไปเหยียบเยอะเลยไม่ไม่ก็ได้ฮะอาเก นะไม่อุเล่ไม่ไม่มาจาเจ๊ก็สิบเก้าบาทเอายี่สิบเลยแล้วกันรวมๆทั้งหมดคือง่ายๆคือห้าสิบบาทเออ A S M R ห้าสิบบาทก็อิ่มแล้วเดี๋ยวเราไปทำกัน ไม่ใช่ห้าสิบค่าน้ำมันที่อีกสิบบาทก็คือหกสิบบาท <laughs> เดี๋ยวอีกจะนัก satu nak คืออย่างน้อยๆ kita nak basuh yo wi cuci sikit lah. Sebab kita pergi beli kedai yo baik no. Saya nak pergi rebus air. Mak mama pula. Uleh kita nak boleh tujing. Nah, biar makan baik sedap lah. Kalau kita boleh tujing ni, dia tak ทำให้แบบว่ากรอบๆอะไรประมาณนี้ครับ Dulu saya makan mama ni eh, คือว่า pedas eh. คือ bawa makan sokmo kita duk makan เรากินทุกวันทุกวันอะไรแบบนี้ มันก็เลยทำให้เราแบบว่าไม่เผ็ดแล้วเราบุกมาบุย sudah. โอเคเดี๋ยวkita nak ambil ular ni boleh tujing dulu. Ayangnya. Ni. Kita nak ambil mama ni boleh ni terak wi air habis, nanti kita nak buka kakah gawi yang masuk. อันนี้ก็มาม่า saya tetu saat ni, ini kakah. Yo wi ni dua cuk ni. อันนี้ซีอิ๊วni, อันนี้ก็คือnak jadi merah ni. เราก็ไม่รู้เหมือนกัน รู้แต่กินอย่างเดียว เข้ากันเลย มีคนชอบถามว่าทำยังไงให้อร่อยบ้าง คือทำอย่างนี้ไง คือทำตามที่ผมทำเลย Kita nanti ผักdan le tujing sama taruh yo กรอบอะไรแบบนี้ อันนี้คือเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่ข้าวอีกนิดนึง อาจจะเป็นอาหารเที่ยงของผม เพราะว่าผมไม่อยากจะกินดึกอะไรแบบนี้ เพราะว่าผมก็กลัวอ้วนอะไรแบบนี้ <laughs> คือตัวเองน้ำหนักประมาณ หกสิบ ลดมาเหลือ ห้าสิบห้า โอ้อัลฮัมดุลิลละห์เพราะว่าผมไม่ได้กินดึกอะไรแบบนี้ไง กินแต่แบบว่าสัปดาห์ละครั้งกินดึกอะไร สัปดาห์ละหนึ่งถึงสองครั้งอะไรแบบนี้ ผมคิดว่ามันควรจะกรอบแล้วล่ะ โอเคมานี่แล้วก็ตั้งตรงกลางนี้เลยบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม โอเคเรียบร้อย
Hey, what happened?
Ya, sudah. Kita pergi makan dulu. Astagfirullah. Aduh, amat gapo kejut. อยู่บอสเซสกิเกตออาจจะเสียงดังนิดหนึ่ง เพราะว่าบ้านของผมเนี่ย จะอยู่ข้างถนนเองใกล้ถนนเอง อันนี้มันจะเผ็ดนิดนึง ว่ามันเป็นมาม่าเหรอ บอกเมื่อกี้ เดี๋ยวเราจะกินกับข้าวด้วย อืม ยังไม่ยังไม่ทันจะกินหมดเลย เหงื่อแตกแล้ว มีคนสงสัยว่าผมกินทางไหน คือจริงๆแล้วผมกินทางนี้ อันนี้มือทางขวา อันนี้มือซ้าย คือผมใช้กล้องหน้า เข้าใจนะ เพราะไม่มีตากล้องไง โอ้มันได้ก็ไอ้ลาดัน เผ็ดเหมือนกันนะเนี่ย ดังก็เดี๋ยวแป๊บนึงไม่มีทิชชู่ ใครจะมากินกับผมมาได้นะ เดี๋ยวแป๊บนึงเผ็ดมากเลย มาแก้สองอย่างเพราะว่าอยู่บ้าน ผมกินเท่านี้แล้วก็คืนนี้ผมก็ไม่กินละ อืม อืม ครับ โอ้ดะ บาพาย Uji na K B N. Dah. Alhamdulillah. Allahu Akbar. ใครอยากซื้ออันนี้ได้ ทักแชทมาเลยนะเดี๋ยว อันนี้น่าจะเป็นอันใหญ่สุดแล้ว เวลาไปแคมปิ้งอะไรแบบนี้ก็สนนี่ ไม่ได้กินเลย อืมเอ้ย แนะนำผักนี่ไม่ต้องซื้อเวลาจะกินอะไรแบบนี้ อันนี้ไม่ต้องซื้อ มันขมแบบว่าไม่มีรสชาติ ถ้ากินเพื่อสุขภาพได้นะอันนี้ แป๊บนึง เป็นไงบ้างสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ถ้าไม่ชอบก็ต้องกดแชร์ ถ้าไม่ไม่ไลค์ก็ต้องคอมเมนต์ โอเค สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้นะ
They feeling the ones we hail are the worst of all, and the bloods run still.
I wanna hide the truth, I wanna shelter you, but with the beast inside, there's nowhere we can hide. No matter what we breed, we still are made of greed. This is my kingdom come, this is my kingdom come. When you feel my heat, look into my eyes. It's where my demons hide. It's where my demons hide.